ไปดูผลอาโถตึกประชาธิคือสรุปแล้วผมเนี่ยเดินราวเนี่ยเหมือนกับวิ่งรอบสวนลุมสองรอบทุกวัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเวลาที่ผมจะมาราวกับอาจารย์สัมฤทธิ์หรืออาจารย์พิชัยก็ไม่ค่อยมี แต่ว่าเรื่องภาษานี่ผมได้จากอาจารย์สัมฤทธิ์เยอะจริงๆ ก็ ในวาระที่อาจารย์ครบเจ็ดรอบนะครับ ผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยขอให้อาจารย์ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นที่พึ่งกับพวกเรา ไปนานๆนะครับ
ครับขอบครับขอบคุณอาจารย์เกียงศักดิ์มากครับ ครับลำดับถัดไปก็จะเข้าสู่ช่วงพิธีนะครับรดน้ำขอพรอาจารย์นะครับแล้วก็แสดงมุทิตาจิตเดี๋ยวเชิญทุกท่านต่อคิวทางด้านฝั่งทางฝั่งที่มีพวงมาลัยนะครับแล้วก็วนออกทางด้านนี้นะครับครับขออนุญาตต่อคิวเริ่มได้เลยนะครับ ครับเริ่มเชิญเชิญจากอาจารย์ ครับ ก็ครับเดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์อาวุโส ก่อนได้เลยนะครับ
ไอ้พิเชษตาอยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อน
ครับอาจารย์ได้เตรียมของที่ระลึกไว้ให้นะครับเพราะฉะนั้นหลังรดน้ำเสร็จรบกวนรับของที่ระลึกกัน ทางด้านซ้ายมือนะครับ
สวัสดีครับ
พี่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 
ตามคิวตามคิว ไอ้แหลมเดี๋ยวเจอกันเดือนหน้า ไปเร็ว รอใคร
มามาเดี๋ยวมามาก่อนเลย